อะไรครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ X Seek นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว เทคเจอร์แพ็ก นะครับ เป็น เทคเจอร์แพ็ก สวยๆนะครับ แบบว่าไม่มี เทคเจอร์แพ็ก เทคเจอร์แพ็ก ไหนสวยเท่าแล้วนะครับ ดูครับเซต เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่า ในพวกบล็อกตัวเกมมันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมสร้างโลกใหม่เลยนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอมตะนะครับ แบบสร้างสรรค์นั่นเอง เราก็ต้องพีไปเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ดูครับจากหน้าการอัปโหลดเข้าตัวเกมนะครับ เข้าเกมครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สมจริงยิ่งขึ้นนะครับ รอมันอัปโหลดเข้าเกมสักครู่นะครับ ถ้าเสียงผมเบาหรือว่ามันเป็นอะไรก็ต้องขออภัยด้วยครับ ดูครับ โคตรแหลกเลยครับ ดูครับ ดูครับ โอ้ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในตรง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 ข้างน้ำให้ดูนะครับ โคตรติดอ่างนะครับ ดูครับ โคตรจะแหลกครับ ดูครับน้ำ โคตรสวยนะครับ สำหรับใครนะครับที่โทรศัพท์แรงๆก็สามารถลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีไอ้ตรงไอ้ขวามือด้านซ้ายนะครับ เอ้ยซ้ายมือนะครับ ข้างบนนะครับ มันจะมีไอ้รูปสามขีดขึ้นมานะครับ มันเป็นเกี่ยวกับอันนี้นะครับ ดูครับสีต้นไม้นะครับ ดูครับสีเขียวแบบโคตรจะสวยเลยนะครับ ต้นไม้ก็สามารถขยับได้นะครับ โทรศัพท์ของผมนี่เป็น Lenovo นะครับ แรมสองกิกครับ ขนาดแรมสองกิกยังแหลกอะครับ สำหรับใครแบบว่าโทรศัพท์แรงๆแบบแรงจริงก็สามารถลองโหลดเข้ามาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โปรแกรมเอ เทคเจอร์แพ็ก นี้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ อันนี้ผมปิดการระยะการมองเห็นนะ มันเลยเป็นแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ